สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม เอาละมาดู สีแดงแรงฤทธิ์กันหน่อยครับผม อีซูเดก้า สีแดงแรงฤทธิ์แต่ว่าตอนนี้ครับ แผงฤทธิ์แล้วครับ เรียบร้อยครับ ติดลมมิดเลย ล้อหลังฝั่งคนขับ สุดลงไปครับ นี่ไม้เตรียมตัวมา กะว่าจะดีด คันซีติดดินเลยครับ โอ้ แล้วดินแบบนี้ครับ ดินแบบนี้ อันตรายมาก เพราะดินเหนียวแล้วเป็นก้อนด้วยจับตัวดี ไหลยาก นะครับถ้ายกแบบนี้มีโอกาสที่จะล้ม ป๋าก็เลยตัดสินใจไม่ยกครับ รอดูก่อนรอดู จะลากกันขึ้นหรือจะยังไง ค่อนข้างย้อนแสงครับ นี่ถือว่าเอียงเยอะ นะครับดินเต็มกล่องด้วย แล้วดินเนี้ยหนักด้วยอันตราย ทีมงานณัฐกิจเจริญทรัพย์ เทดินถมที่ นะครับอยู่ที่อำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์ครับ อ้าวมาแล้วเสี่ยวเวย โซ่มาแล้วครับ โซ่มาแล้ว ฮะ ไป เสี่ยวเวยบอกเดี๋ยวเอาดินออกสักครึ่งก่อน ท่อดังลั่นเลยครับ อย่าไปลึกนะเดี๋ยวล่วงไปอีกคันนะ <laughs> ฝั่งนี้ผูกโซ่รอแล้วครับ อยู่มุมสูงจะได้เห็น มุมกว้างๆครับ ป๋าขาก็ไปแล้วป๋าขา โอ้ โอ้ลั่นดีเหลือเกิน ดูสิจะขึ้นหรือเปล่า เตรียมตัวแล้วครับ เกี่ยวโซ่แล้วครับ ฮะ ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้ เสี่ยเวยบอกไม่ขึ้นหรอก เอาละโซ่ตึงแล้วครับ เตรียมตัวครับ โอ้โซ่ขาด โซ่ขาดครับ ขาดหรือหลุด โอ้น่าจะหลุดน่าจะหลุด ตั้งลำใหม่ครับ ตั้งลำใหม่ รอบสองครับ อ้าวยังไม่ถึงยังไม่ถึง รอบแรกโซ่หลุด รอบสอง จะเป็นยังไง เตรียมตัวครับ ขึ้นไปขึ้นเสี่ยเหวยจะเป็นผู้ให้คำตอบ โว้ โว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ท่านสูงก็ได้คุณ
ลูกมาจากกันทงบ่
ด้วย
ไม่กระชาก
เป็นยัง
ไอ้นั่น
อ้าว
โอ้ตัวโชคอยู่
ลูกอะไรมัดใส่หัวเนี่ยบ่
บ่
โอ้ยกันทรง
โอ้
โอ้ยตายแล้วก็ดึงกันทรงกันเรียบร้อยแล้ว
มันเป็นคันสูง
ไป
ไอ้คันโค้ง
กันสะบัดกันโค้ง
กันโค้ง
กันสะบัด
ขาดเลยครับ
ขาดเลย
ผมนึกว่าป๋ามัดใส่ตรงไหน <laughs> มัดใส่ตรงนี้เสียของตัวเองเลยดิ
นี่แนบ
มันมันกระชากว่าเป็นอย่าง
แนบพวกนี้ขาด
ขาดตัวร่อง ข้ามเลยสินะ
ฐานขาดออกมาเลยครับ นี่
น้ำหนักมันหลายเลย เมื่อวานกับเผาขาดไปเส้น
ฐานก็คือแหนบตัวล่างนั้น
กันสะบัด
ขาดออกมาเลย
ฐานแหนบก็ขาดตัวนั้น
มัดใส่หูแหนบดึงขึ้น ปลดโซ่
อยู่แล้วไอ้
มัดใส่หูแหนบเลย
กระชากเนาะ
มันก็อย่างนั้นแล้วมันก็ถึงหนึ่งเลย
ที่รอดีกว่า
ใส่หูแหนบป๋า
หรือจะเอาคัน
เออเอาคานหลุดมาอีก <laughs> เอาหูแหนบ มีหูแหนบอย่างเดียว
มันดึงมาเลยนะ
ดึงมาได้จังหวะพอดี
ถูกปะ
กันโค้ง กัน
กันโค้งกันสะบัด นะครับ ขาดเลยครับ ไม่เป็นไร บางคันก็จะมีบางคันก็จะไม่มีแต่ส่วนใหญ่จะไม่มี
จะมีเฉพาะนี่กา เขาจี้กันไม่ค่อยเห็นหรอก
มันติด มันติดตาไปน้ำกันอีกเลย
ตรงว่าเป็น
กระชากน้ำเนาะ
ฉากอะไรบ้าง
นี่แหละ
จะกระชาก ดึงธรรมดาเนี่ย
สิบล้อยังไงล่ะ คุณ
ว้าว โอ้ ตายลงรถเลยนะ ดึงรถดึงนี่ดึงมาขึ้น
อ้าวเรียกผู้ใหญ่พจน์แล้วครับ
พี่ใหญ่มาแล้วพี่ใหญ่ลงมาแล้ว
<laughs>
น้องรองกำลังยากอยู่พี่ใหญ่ลงมาแล้ว
หกล้อดึงไม่ขึ้น นะครับเนื่องจาก ป๋าไปเกี่ยวผิดที่ นะครับเจ้าของรถเกี่ยวเองนะ เกี่ยวเข้ากับ ตัวกันสะบัดนะครับ กันสะบัดขาดครับ ไม่มีปัญหา เอาเสียเว้ย
เดี๋ยว
ขยับออกมาเทดินครับ
เนี่ยหลุมนี่แหละได้ปลาเกือบ30 โล
รูปไหนป่ะ
ปลาจะโดนเนี่ยนี่
นี่นะ
ครับ
หมดได้ยัง
ยังเลยยัง
<laughs>
หรือว่ามีเอาไปกี่กิโล
เมื่อเช้าได้อีก2 ตัว
นั่นนะวะ ธรรมดาเลยที่นี่
มันโดดขึ้นมาเลยเนาะ โอ้โห
ปลาจะโดน
ได้ชะโดเกือบ30 โลครับนี่ถมอยู่ตรงนี้ ป๋าบอก เอาเสียเว้ยถอยยาว ไปถอยยาวครับ มาแล้วครับ พี่ใหญ่ งานนี้ถึงมือพี่ใหญ่ พี่ใหญ่จะเอาขึ้นหรือเปล่า จับตาดูให้ดีครับ กำลังต่อโซ่ครับ เกี่ยวโซ่ คราวนี้เกี่ยวกับหูแหนบครับ แต่ขอลากด้านหน้าไม่มี งานนี้ พี่ช่วยน้องครับ อ๋อยังครับยังตั้งลำไม้ เอาละครับ เตรียมตัวครับ โซ่หลุดอีกแล้ว <laughs> โซ่หลุดอีกแล้วครับ <laughs> ถ้าลงไปอยู่ข้างล่างก็ไม่เห็นมุมข้างบน จะไม่เห็นหมด อยู่ตรงนี้แหละ ข้างประตู10 ล้อครับ เขียนได้โดนใจมาก หนักกว่านี้พี่ก็ผ่านมาแล้ว เอาละ หนักกว่านี้พี่ก็ผ่านมาแล้วครับ ดูสิ งานนี้จะเป็นผลหรือเปล่า โว้ควันดำปีเลยครับ โอ้โหสุดยอด สุดยอด สุดยอดควันดำปี ควันกระโมงเลยครับ สุดยอด สุดยอด ไปเทดินได้ครับ อ้าวจะถอยไปลงหลุมเดิมนะป๋า <laughs> อ้าวเทดินแล้วครับ เรียบร้อยครับปลอดภัยครับ ก็เสียกันสะบัด ฐานขาดครับ ปลอดภัยแล้วลุยกันต่อครับเจอกันใหม่ สวัสดีครับ